ครับสวัสดีครับผมผมชื่อกุ้งนะครับธนสินช่ำมุทศเป็นเจ้าของฟาร์มขุนศิริฟาร์มนะครับสวนเกษตรเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีนะครับวันนี้นะครับในท่านนายอำเภอของ อำเภอลำดวนนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับมาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็ทางคุณหมอจินดาแล้วก็ทางทีมงาน
ท่านท่านท่านเกษตรอำเภอ
ท่านเกษตรอำเภอด้วยนะครับทางเกษตรอำเภอนะครับที่มา
ครับเกษตร
เยี่ยมชมสวนวันนี้นะครับผมผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับครับ
ครับ ครับครับสวัสดีกุ้ง
อืม เอ่อ ที่แรกผมตั้งใจทำที่ตรงนี้เป็นที่พักผ่อนส่วนตัว
อืม
เออสบายๆครับทั้งหมดสิบไร่ตรงนี้ครับสิบไร่ตั้งใจว่าที่พักส่วนตัวพอดีสถานการณ์โควิดเข้ามา
กี่ไร่กี่ไร่ละกุ้งตัวนี้กี่ไร่ โอ้สิบไร่
ก็เลยได้มากักตัวที่นี่
อืม
ก็เลยคิดว่า เราอีกสักวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่แล้ว ก็เลย คิดว่าจะพัฒนาเองคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างละที่บ้านผมก็เลยคิดว่า ความคิดเก่าผมที่ผมเคยอยู่นครสวรรค์ผมเคยทำผักอินทรีย์
เออเหรอ
ทีนี้ผมก็ล้มแล้วก็เริ่มทำไก่ อินทรีย์ผมก็ล้ม ก็ความรู้ไม่มีก็เลยตัดสินใจว่า
ไก่อินทรีย์
เราหาความรู้เพิ่มเติม อ่ามาแล้วผมมาพัฒนามาทำที่นี่ดีกว่าผมก็เริ่มต้นทำที่นี่ผมก็เริ่มปลูกผักดู ก็ไปเริ่มไปเรียนที่กาฬสินธุ์ก็ศึกษาทาง YouTube บ้างอะไรบ้างทางอินเทอร์เน็ตพวกอะไรเงี้ยผมก็เอาเรียบเรียงความรู้มาแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์มาผมก็มาคิดเองบ้างทำเองบ้างนะครับติดต่อเองก็ก็เลยออกมาได้เป็นอย่างนี้ก็หาน้ำมงน้ำหมักอะไรมาทำนะครับผมตรงนี้ ครับอย่างผักตรงนี้ก็เป็น ผักกาดแก้วอิตาลีนะครับที่ผมสั่งมาผมทดลองปลูกว่าที่บ้านเราพอจะปลูกได้ไหม
อันนี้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 ใช้เวลาขนาดเนี้ยกี่วันครับกี่เดือนถึงเนี้ย
อันนี้สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันครับ
นี่ต้นแค่นี้นะสี่สิบห้าวันแล้ว
ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้สามสิบวัน
อื
สามสิบวัน
มมันเหมือนพลาสติกเลยนะ
ครับ
ใช้สูตรน้ำหมักของเราใช่ไหม
ใช้สูตรน้ำหมักของเราและปุ๋ยหมักของเราแต่หมัก แล้วผมใช้ขี้ไก่นะขี้ไก่นี่ตัวนี้เป็นขี้ไก่หมักแบบไซโลแบบใช้ความร้อนสูงมาแล้วนะครับตัวนี้
จะไปเอามาจากไหนอ่ะ
เหมาะดีมากผมสั่งมาจากกรุงเทพครับที่ร่มเกล้า ที่อาจารย์มีอยู่ที่ของอาจารย์ตั้มนะฮะ
แล้วขี้ไก่ที่ว่านี่มันอินทรีย์ไหมอ่ะ
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมครับผม
เหรอ อืม
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าอะไรถ้าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะไม่ไม่แตะต้องเพราะผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเคมีใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแปลงนี้ช่องเกี่ยวกับเคมี
อืม จะ สิบไร่สิบไร่
สิบไร่ครับผม
วันนี้จะพาชมที่ไหนบ้าง
นะเป็นตรงนี้ ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปชมน้ำหมักกันไหมรอบนึงนะครับ
ครับอันนี้กี่วันจะได้
ดูมาอันนี้อีกสิบวันก็ได้เก็บแล้ว
นี่ต้นนี้สามสิบวันเนี่ยประมาณสามสิบวัน
อีกสิบวันรอให้เข้าห่อ
แล้ว
นี่นี่ก็เริ่มห่อเข้าแล้วเริ่มห่อแล้ว
อ่าห่อแล้วมันจะมีนั่นใช่ไหมมีไอ้ไอ้เหมือนกับคะน้าเราใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม
ที่สิบวัน
โรงพยาบาลจองหมดแล้วค่ะ
ไม่มีเพียงพอ
การทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เอาใจใส่จริงๆไม่ดูแลเป็นจริงๆนี่เรื่องเยอะครับอย่างอย่างแปลงที่แล้วนู่นผมคือเชื้อรา ถ้าเจอฝนมากๆเนี่ยผมรอดมาแค่สองแปลง เท่านั้นเองแปลงนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดโดนฝนอีกแล้วนะก็อัดน้ำตอนนี้ผมก็นำด้วยไตโคเดอร์มาอัดไตโคเดอร์มาอยู่นะฮะแล้วก็น้ำหมักมังคุดก็ช่วยอยู่เต็มที่อยู่ตอนนี้ผมทุกวันทุกวัน
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ขี้ไก่นี่
ใช่ครับนี่ครับขี้ไก่
อันเนี้ย
นี่ฮะผมเคยจะใส่เร็วพวกนี้
โอ้
น้ำหมักขี้ไก่โอ้กินแรงมากเขาหมักแบบแบบญี่ปุ่นนะแบบ slow แบบความร้อน โอ้แบบ slow เลยดีดีมาก
ใช้เปลือกหรือว่าใช้เนื้อมัน
อ่าทั้งเนื้อทั้งเปลือกนะฮะตามจริงก็ต้องใช้เปลือกนะครับผมเอามา
ให้พี่
เดี๋ยวผมไปเปิดเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยตามจริงก็ต้องใช้เปลือกนี่นะฮะแถวนั้น
อืม อ่ะกุ้งเดี๋ยวไปดูที่น้ำหมักที่เราว่า
นะครับน้ำหมักนะครับ
น้ำหมักที่หนึ่งไป ตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าสุวพงษ์ท่านท่าน
มี
ท่านในเอานโยบายสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์เป็นนโยบายหลักของท่านในเนี้ย
ใช่ฮะ
ตอนนี้นะครับ
การ การทำเกษตรอินทรีย์นะครับที่สำคัญที่สุดครับการเกษตรอินทรีย์มันเหมือนการสร้างกองทัพนะฮะ พูดง่ายๆถ้าเรามีคลังแสง เรามี กองทัพ หรือพลเรือนที่ดีเข้มแข็งเราก็สามารถที่สร้างสงครามได้นะสู้สงครามได้อย่างการทำเกษตรอินทรีย์เหมือนกัน เราต้องเตรียมพร้อม เราก็ต้องมีคลังแสงของเราก็เนี่ยคือคลังแสงทั้งหมด
คลังแสงคลังแสงคลังอาวุธ
คือน้ำมันคือมันเอาอาวุธของเรานะครับ
อืม จะไปรบกับใครเราต้องมีความพร้อมก่อนเออเอางั้นดีกว่าเราต้องมีเออ
เนี่ย ใช่ใช่ครับ ครับตรงนี้ต้องมีความพร้อมนะฮะ
ความพร้อม
อันนี้อย่างเนี้ยผมก็ใช้ได้เป็นปีไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาก็คือว่าบ้านเราลำดวนเนี่ยมันมีคลังแสงอยู่คนเดียวคือกุ้งอ่ะที่คือปัญหาเนี่ย
ถ้า คนเดียว เราต้องขยันต้องรู้จักเก็บทุกวันฮะต้อง
อืม
ใช้ได้ทั้งหมู่บ้านไหมเนี่ย
สู้อย่างเดียว โอ้
โอ้เกินพี่เกิน
ถ้าหมักจริงๆถังนี่ก็ได้
ครับ
เอา
เกินเกิน
ของเราอันนี้คือน้ำหมักปลานะครับแต่ถ้า
เออ งั้นเอาไปใช้ด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นสูตรของเป็นสูตรสูตรใช้น้ำมะพร้าวเทียมนะฮะ
เอ อ
สูตรน้ำใช้น้ำมะพร้าวเทียมที่ผมหมักแล้วหนึ่งปีนะฮะทีนี้เอาง่ายๆคือเขาจะไม่ค่อยย่อยสลายเหมือนแบบตัวนั้นย่อยสลายยากหน่อยคืออ่าสับปะรดตัวสับปะรดเขาจะย่อยสลายยากนิดนึงไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะแบบนี้ต้องใช้เวลานานครับพวกเนี้ย
ปีหนึ่ง อันนี้ถังนี้ปีหนึ่งแล้ว
โอ้นี่ทุกปีกว่าแล้วผม
ปีกว่าแล้ว
นะครับ
อสมที่ว่าจะจองจองถังไหนทางนู้นเนี่ย
อันนี้อันนี้ถ้าขยายได้อยู่ประมาณสามถังหนึ่งถังขยายได้ที่สามถัง
อืม อืม
นะฮะแล้วนี้จะมีทุกทุก มีสารอาหารทุกอย่างมีทั้งธาตุหลักธาตุรองอาหารเสริมมีเอ่ออย่างเอ็น
อันนี้น่าจะเป็น
พี เค พวกนี้
อันนี้จะเป็นเศษอาหารมากกว่ามั้งเนี่ย
ไนโตรเจน ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นที่ผมใส่น้ำมะพร้าวเทียมก็คือมีลำ นะฮะมีลำ
รำรำรอเรือ
อ่าลำมีลำมี
รำไม่ใช่ลำไม้ไผ่ พอไปถึงก็เอาแต่ลำไม้ไผ่ไปตั้งมันไม่ใช่
น้ำตาลทรายแดง เอาง่ายๆเดี๋ยวน้ำน้ำสามสิบลิตรอ่าแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอตึงหรือน้ำตาลที่เราไปกินเฉาก๊วยนะครับอ่าหนึ่งกิโลแล้วก็ลำหนึ่งกิโลน้ำสามสิบลิตรอ่าแล้วก็ผสมแล้วคนเราก็ปิดฝาไว้จนกว่ามันจะขึ้นราขาวครบเจ็ดวันหมักขี้ปลาเนี้ยให้ได้สองเดือนอ่าหมักขี้ปลานะขี้ปลาหมักมีสับปะรดมีลำ
รำ ทางไฟแดงน้ำตาล
นะครับอ่าแล้วก็
อืม
น้ำตาลน้ำอ่ากากน้ำตาลนะครับแล้วก็หมักไว้ปิดฝาไว้งั้นแหละครบสองเดือนก็ทำอันนี้ได้เจ็ดวันก็ค่อยเอาไปใส่
อืม
นะครับหมักทิ้งไว้หนึ่งปี หมักหนึ่งปี
อันนี้ก็คือหัวเชื้อมันเลยสิ
ถามว่าทำไมต้องหนึ่งปี หนึ่งปีถ้าแค่สามเดือนหรือสองเดือนก็ได้แค่ ธาตุหลัก
ธาตุหลักเอ็นพี
เอ็น พีเค
เค
ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมแค่นั้นถ้าหมักหกเดือนก็จะได้ธาตุรองมาก็มีอะไรมีแมงกานีสมีสังกะสีมีอะไรเข้ามาแล้วก็ถ้าเป็น
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อ่า
ครบหนึ่งปี
ที่
อ่ามันก็จะมีโบรอน
ครบเลย
เออพวกอาหารเสริมอะไรหลายๆอย่างอ่าครับ
เออ
มีอาหารเสริมขึ้นมาอ่าครบ
แต่ N เอ็นพีเค
ครบถ้วน
ยังอยู่ไหม
ใช่ยังอยู่เหมือนเดิมครับเพราะมันมีประโยชน์
เหรอไม่ใช่ว่า เอ็นพีเค นี่หายไปนะ
ไม่หายไม่หายครับอ่าพอได้ครบปุ๊บพอมันมีเป็นอย่างน้ำดำๆเดี๋ยวผมให้ดูว่าน้ำดำๆเป็นยังไง
อืม
น้ำดำๆเนี่ยพอมันย่อยสลายอ่า อันเนี้ยดูแต่ขนาดหนอนเนี้ยเอาผมเอาเอานี้ดูก่อนนะขนาดหนอนแมงวันเนี่ยตัวเล็กๆเท่า นิดเดียวแต่ทำไมมันใหญ่ได้ยังไง
น่ะ
เนี่ยมันใหญ่ได้ยังไงเข้าใจไหมอ่ามันใหญ่ได้ยังไง
แสดงว่ามันจะต้องมีธาตุอาหารที่รวดเร็วแบบยิ่งอัศจรรย์ใจเลย
ใช่ แล้วพวกเนี้ยมันจะมันมันจะจบแค่ตรงนี้นะมันจะไม่เข้าดักแด้
เข้าใจไหมหนอนเข้าใจไหมหนอน
มันจะไม่เป็นดักแด้มันก็จะไม่เป็นแมงวัน
คนกลัวหนอน
อ่าแล้วมันก็จบไปเลยมันก็ตัดพันธุกรรมไปเลยถ้าเราเอาไปลดผักอ่ะมันจะใหญ่ขนาดน้ำดำๆเนี้ยแล้วเราก็เอาดักน้ำดำๆเนี่ยเอาหนึ่งหนึ่งต่อสาม
นายรถ
ก็อย่างสมมติว่าหนึ่งกระป๋องนมกับ
น้ำสามส่วน
น้ำมะพร้าวเทียมน้ำมะพร้าวเทียมสาม
อ๋อผสมไม่ได้
อ่าสามกระป๋องผสม หมักไว้เจ็ดวันแล้วไปราดรดได้เลย นะเพราะว่าเราหมักนี่ครบถ้วนแล้ว
แสดงว่านี่ไม่แรงมากอืม
นะเราไปราดรดได้เลยราดรดหรือฉีดพ่นก็ได้ นะหนึ่งกระป๋องนมอ่ะของนมหรือกระป๋อง ปลากระป๋องเราก็ได้ อ่า ครับ
ทำถังใหญ่เนี่ย ต้องมาอบรมหนึ่งเดือนผม ถังถังนี้กี่ลิตร
อืม
ถังนี้ทั้งหมดมันสี่สิบสองแกลลอน ร้อยห้าสิบเก้าลิตร
เก้าลิตร
ถังเล็กหกสิบครับ
ถังเล็กหกสิบลิตร
ครับผมหกสิบลิตรนี้ผมเอาไว้หมักเป็นหมักเบื้องต้น อันนี้หมักเบื้องต้นนี้ก็นานเป็นปีแล้วเหมือนกันเนี่ย
มันเป็นปีเหมือนกัน
อันนี้เป็นปีเหมือนกันเนี่ยผมยังใส่มะพร้าวเทียมเลยเดี๋ยวก็เอาน้ำมะพร้าวเทียมใส่ พอจะได้เนี่ยข้นๆเลยนะครับ ข้นๆเนี่ยอย่างดีเลยถ้าเรามีพวกเนี้ยหมดนะ
ปัญหาว่าใจต้องระเบิดจากใจก่อน
การทำผักอินทรีย์พวกอะไรเนี่ยเราไม่ยากเลย มันเป็นอะไรที่ไม่ยากยิ่งมีพวกวัตถุวัตถุดิบบ้านเราอ่ะมันมีมันมีหมดฮะเราหาวัตถุดิบ วัตถุอินทรีย์ง่ายๆในบ้านเราเองนะฮะ ตรงนี้นะครับผม แล้วนี่ เป็น อันนี้ มังคุด น้ำหมักมังคุดกับ จาปลวก
มะนาว
น้ำหมักจาปลวก กันพวกนี้คือกันเชื้อรา ป้องกันป้องกันเชื้อรา
อันนี้อันนี้หอมไหนอันนี้หอม
เชื้อราทางรากนี่ฮะ นี่ครับเนี่ยย่อยสลายดีมากเลยเขาบอกจะปลวกย่อยได้ไหมเนี่ยย่อย
อันนี้นานยังคะ
อันนี้สามเดือนละ อันนี้ น้ำหมักไล่แมลง
อันนี้อะไรมาแรงมีพวกตะไคร้หอมมีพวกสะเดา
นี่แต่มีตะไคร้หอมมีเนี่ยสาบเสือ
ตะไคร้หอมสะเดาสาบเสือ
ไม่ต้องไปสับยัดตรงนี้เลยเดี๋ยวมันก็เปื่อยเอง
อ๋อ
อ่าสาบเสือตะไคร้หอมยูคายาเส้น
แต่ยุค
อ่าครับผม
เหล้าขาว
เอ่อเหล้าขาวนี่ต้องสูตรใหม่ครับสูตรสูตรอื่นสูตรที่อยู่ข้างในนู้นนะผมทำอยู่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย
มี
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยจะดีกว่า
ที่สำนักงานหมักไว้
อย่างนี้จะดีกว่า เห็นไหมฉุนไหมกินแรงไหม
ไล่แมลงไล่เพี้ย
นี่แหละ ไรเพี้ยไรแมลงนะครับเนี่ย
อืม
ผมตัวนี้ผมใช้ เป็นหัวจุลินทรีย์หัวจุลินทรีย์ตัวใหม่มาย่อยสลาย นะตัวย่อยสลายตัวนี้ นี่ตัวย่อยสลายตัวนี้เป็นตัวนี้ฮะ
น้ำหมักไล่แมลงกี่ถังของ
ผมมีถังเดียวเนี่ยครับผม
นี่ถังเดียว
ผมทดเพิ่งทดลองทำแล้วผมก็ทำก็โอเคอยู่ฮะผมเริ่มทดลองทำเอง ผม อันนี้
อันนี้หอม
เป็นหัวจุลินทรีย์ตัวใหม่ ใช้น้ำสามสิบลิตร
นี่สับปะรด
กับสับปะรด ห้ากิโลเอ่อสับปะรดแค่สามกิโลแล้วก็น้ำนี้หนึ่งลิตร
อืม
นะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับแล้วก็น้ำตาลหนึ่งกิโล ใส่
น้ำตาลคือน้ำตาลแดง
น้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงไม่ใช่ไอ้น้ำตาลทึ่งนะน้ำตาลทรายแดงละ
อืม
ใส่ไปเสร็จแล้วก็แล้วก็หมักไว้มันก็จะขึ้นมาเป็นขาวๆเงี้ยแล้วมันก็จะย่อยสลายได้ง่ายเจ็ดวัน นะครับแล้วก็กับ หลักน้ำหมักปลานั้น สองเดือน
เอาตัวนี้คือพวกรสผักรสใดได้
ใช่อันนี้คือพอใส่ไปปุ๊บสองเดือนนี้เราเอาสามารถที่จะไปขยาย
สม อืม
แล้วก็ผสมนี้ต่ออีกเราไปใช้ได้เลย
ใช่
มันไม่ต้องรอเป็นปี
ก็ถือว่าอันนี้เป็นหัวเชื้อเลย
ครับครับอันนี้เป็นอย่างไวอันนี้ย่อยสลายเร็วมาก
อืม เร็ว
ครับได้ครบทุกครับทั้งธาตุหลักธาตุรองอาหารเสริมได้หมดย่อยสลายเร็วมากตัวนี้และค่า
ก็ในตัวในตัวผลไม้มันก็มีตัวของมันด้วย
ค่า พีเอชสูงด้วยตัวนี้ค่า พี เอช สูง ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมัก ปลาทะเลที่ว่าผมต้องเอามาก็คือตอนนี้ถ้าเป็นพวกไม้ผลไม้อะไรก็จะช่วยให้พวกไม้ผลมันจะหวาน
ครับ
อ่าหวานกว่าปกติแล้วก็จะเป็นพวกถ้าเป็นผักพวกใบพวกอะไรเงี้ยมันก็จะ ใบผักจะกรอบหวาน
ใบมัน อืม
อร่อยฮะ
กินได้
ครับผม นะครับนั่นแหละ
ของท่านเกษมศักดิ์ก็คือผักไอ หมักผลไม้คือสูตรพ่อ
อืม
ถ้าหมักใบคือสูตรแม่
แม่
นี่
ถ้าอยากอยากให้แตกกอแตกอะไรก็เอาสูตรพ่อ
นะครับ
แม่
กับแม่อย่าง
สุดพอประสบการณ์
สมกัน
ละขวดมาผสมกัน
ใช่
แล้วก็จะเกิดลูกคือแตกกอ
นี่
แล้วก็ออกออกลูกออก
อันนี้น้ำหมักนมสด
อืม
น้ำหมักนมสดกับ
น้ำหมักหน่อ
สูตรสูตร
อ่า
กล้วยมีไหม
พ่อ
หน่อปลายังไม่ได้ทำครับหน่อกล้วยยังไม่ได้ทำผมตอนนี้ผมเน้นกับไตโคเดอร์มาหน่อกล้วย หน่อกล้วยก็ดีนะฮะหน่อกล้วยใช้กับ
ไตโค
เจ้าปวก
ไตโคเธอเธอทำเองหรือซื้อสำเร็จ
ผมมีหัวเชื้อมาแต่ผมไม่มีเวลาได้ทำผมก็ซื้อเขาที่เขาทำมาแล้ว อ่ามาทำแล้วผมยังรอต่อเชื้ออยู่ถ้าจะเป็น บี ที กับบิวเรียเอ่อเมทาดิเซียมอันนี้ผมต่อเชื้อเอง ผมทำเชื้อเองเพราะมันไวกว่า มันได้เพราะว่าถ้าไปต่อเชื้อสดมันจะดีกว่า ดีกว่าที่เราซื้อเขามา ง่ายกว่าอย่างไตโคเดอร์มาก็เหมือนกันถ้าเชื้อสดจะดีกว่าเราใช้ถ้าเราจะปลูก
ใช่เออ
พวกนี้เชื้อสดมันใช้
เออ
ปลูก
ผลเลย
ปลูกพืชอินทรีย์นะผมพูดตรงว่าชาวบ้านเราพูดถึงว่ามันโตช้า
นั่น
ผมบอกอย่างนี้นะถ้ารดเลยเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยมันจะพุ่งของมันเองเลยถ้ารดพวกน้ำหมักถ้ามีครบถ้วนเลยนะสารอาหารครบถ้วนเนี่ยมันจะวันต่อวันเลยมันจะยืดวันต่อวันตรงนั้นมันเลยมันจะไปของมันเองเลยไม่ต้องกลัวว่าจะโตจะโตช้ากว่าถ้าเราหมักดินหนึ่งปุ๋ยหมักเราได้ที่น้ำหมักเราได้ที่ ผมว่าสู้เคมีสู้ไม่ได้
อืมก็คือก็คือมีคลังมีทุกอย่างพร้อมแล้วอ่ามีพร้อมรบหมดแล้ว
ไวกว่า มีทุกอย่างพร้อมแล้วครับผม ใช่เราพร้อมรบเราพร้อมสู้กับมันแล้ว
เออ นะ
อ่าเราไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้ว
นี่เตรียมให้พร้อมตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ ใช่ครับตรงนั้น
ไม่ใช่ว่าไปแต่ตัวเปล่าๆตรงเตรียมก่อน
เราไป ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทำอินทรีย์อินทรีย์น้ำหมักกระป๋องเดียวไปทำอินทรีย์มันอยู่ตรงไหน
อืม อืม
ปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยหมักอยู่ตรงไหนหมักดินอยู่ตรงไหนยังไง
ต้องทำต้องทำเข้าใจไหมต้องทำปุ๋ยก่อนแล้วค่อยปลูกผัก
มันไม่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ปลูกผักก่อนแล้วมาทำปุ๋ย
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
นั่นแหละต้องต้องต้องเตรียมก่อนเตรียมคลังก่อนเตรียมเสบียงก่อนอย่างสมมติ
นี่คือการเตรียมคลังเตรียมเสบียง จะไปตีเนี่ยจะไปตีเนี่ยจะไปตีบางระจันเนี่ยเออ
อืมใช่ครับ นั่นก็เป็นพวกนี้น้ำหมักเบื้องต้นฮะ
อืม ปืนใหญ่อยู่ไหนเหงามีดอยู่ไหนอะไรเงี้ยเตรียมให้พร้อม
อ่าตัวนี้เป็นการบักหมักเบื้องต้น นะฮะ
อืม
อันนี้เป็นการหมักเบื้องต้น อันนี้ผมเอาให้ดู นั่นแหละ
นี่อันไหนทำใหม่ๆเลยพี่
อันนี้ใหม่ๆเลยนี่ใหม่ๆเลยอันนี้เพิ่งวันนี้เลย นี่พอเราปุ๊บเราใส่กากน้ำตาลลงไปถ้ามันกลิ่นแรงๆใช่ไหม เราใส่กากน้ำตาลลงไปใส่
มันจะมันก็จะหอมการตามไป
อ่าแล้วก็คนๆเสร็จแล้วก็เอาลำกบไว้มันก็ แล้วก็เอาสับปะรดใส่มันก็จะนั่นไปเลยนะผมสับปะรดใส่
อันนี้วันนี้เลยอันนี้อันนี้อันนี้คือวันนี้
นี่นี่คือวันนี้
อันนี้คือวันนี้
อันนี้ของเมื่อวานอันนี้ผมเปลี่ยนสลับสูตร
อันนี้คือวันนี้
เดี๋ยวผมใช้อาหารไก่
เข้มข้นมากเลย
ผมใช้
อันนี้ยังไม่ได้ผสมอะไร
ผมใช้อาหารไก่เล็ก ผมใช้อาหารไก่เล็กรู้สึกนี่ผมใช้อาหารไก่เล็ก
อาหารไก่ด้วย
อาหารไก่เล็ก
คือมันเรียนรู้ไปเรื่อยมันก็มันมันจะเห็นการพัฒนา
โรยกบหน้า เพราะว่าอาหารไก่เล็กมันจะมีโปรตีนสูง
ใช่ใช่มันจะเป็นการพัฒนา
โปรตีนที่สูง
คือมัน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 ทดลองเองอ่ะมันจะรู้เลยว่าเออ
จริงแล้วมันก็จะให้โปรตีน
มัน
ที่จริง
ของผมอะอาจารย์ผม
ที่จริงก็คือธรรมชาตินั่นแหละมันไปเรื่อยมันเกิดจากธรรมชาติ
ศึกษาจากของอาจารย์ธงชนะแล้วก็อาจารย์ตั้ม
ปลาป่นเงี้ย
อาจารย์ตั้มเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธงชนะ
เนี่ยพี่นีมาดูอ่ะพี่นีชอบ
อาจารย์ธงชนะพรหมิครับผม ปรมาจารย์ด้านผัก ครับก็ผักคะน้าแค่
แต่มันจะสวนกัน
ต้นเดียว
ตอนแรกเลยความความปลอดภัยกับความปริมาณที่เราต้องการได้ตอนแรกมันก็ต้องใช้เวลานะ
ต้นละกิโลสองกิโลอ่ะ ครับผม นะครับ ก็กะหล่ำปีที่ผมทำตรงนั้นน่ะหัวห้ากิโลสี่กิโลอ่ะ ผมทำ
อืมอดทน
ปลูกกลางปีได้
หัวหนึ่งครับ
กระดานมันเป็น
ที่เนี่ยผมปลูกตอนตอนหน้าหนาวปีที่แล้ว
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนเขาต้องการ
มันมันเป็นอาหารจุลินทรีย์พอใส่ปุ๊บ
ครับ
กลางปี
จุลินทรีย์
และผักและกะหล่ำปีที่ผมปลูกนะหรือทางสมาชิกหรือทางทีมงานของอาจารย์ที่ผมก็ปลูกกันนะเก็บได้เป็นเดือนเอาอย่างมันก็ยังกรอบกินอยู่เหมือนเดิม
อืม ทำปฏิกิริยาช่วยย่อยสลายน้ำตาล
และแถมมีออกลูกเล็กๆด้วยและอร่อยกรอบหวานอร่อยด้วย ไม่ไม่เหมือนจากที่อย่างพริกก็เหมือนกันพริกซื้อเอาพริกตลาดกับ พริก
นี่สิ
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่สิ
แช่ตู้เย็นดูเลย พวกนี้ไอ้เคมีจะเน่าไปก่อนเลย แต่อินทรีย์ของเรา จะอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
มันจะมันจะเหมือนจะจะแห้งๆ
แข็งแรง
ครับมันจะอยู่แล้วก็กินได้ครับมันเป็นอย่างนั้นแข็งแรงกว่า
อย่างนี้ถ้าถ้าเป็นคนเราเนี่ยก็ต้องน่าจะกินได้มั้งคน อย่างสตาฟหน้าตาในอำเภอไว้อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าเป็นน้ำหมักพวกผลไม้อะไรเนี่ยจะดูดีนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายจริงนะน้ำหมัก
คือจะไม่ยอมแก่ไม่ยอมเฒ่าประมาณเนี้ย
ครับ เป็นอย่างน้ำหมักไปเช้งอะไรเนี่ยบางบางครั้งคนเราเขาไม่ยอมรับนะ
เออเออเนี่ย คิดได้วะ
แต่จริงของเขาดีนะ
แต่แต่ว่า
ของไปเช้งดีนะเขาดี
คุณนายต้องกินด้วยนะ
แต่มันไม่รู้เท่านั้นนะครับ
เออคิดได้วะเออ
นี่
จะกินคนเดียวได้ยังไงใน
เออ หมอกินจะให้นายอำเภอกินคนเดียว
ก็ อันนี้ก็พวกอินทรีย์วัตถุ พวกอินทรีย์วัตถุก็อันนี้ก็เป็นอ่า
เออ เออ เออ
อันนี้
นี่ปิดโอ้เป็นแล้วเนี่ย
ขี้หมู อันนี้ขี้หมูอินทรีย์วัตถุ อ่าพอเราผมสั่งขี้หมูไว้ ขี้หมูอันนี้อ่า
อันนี้ขี้หมูล้วนเลย
ครับอันนี้ขี้หมูฝั่งนี้ขี้วัว
แต่คงคงจะไม่ใช่ขี้หมูอินทรีย์หรอกเนาะ
ขี้หมูผมสั่งจากบ้านหลังนี้มาเพราะว่าผมต้อง
โอ้อาจจะอินทรีย์อยู่เอออย่างนั้นอาจจะอินทรีย์อยู่
เราต้องผมว่าเราต้องรู้ที่มาที่ไปของว่า
เอออย่างนั้นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ตอนต้นอืม
ที่มาจากที่ไหน วัตถุดิบที่มาที่ไปของวัตถุดิบแต่ละที่ นะครับพอเวลาใครถามมาเราจะตอบได้
ใช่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 ก็เหมือนก็เหมือนกับไอ้กบยัดไส้อินทรีย์อ่ะอืมมันมันมัน
บางทีครับผม
เกษตรอินทรีย์ต้องอย่างนั้นนะคะต้อง
อืมครับ
ครับ
รู้
ต้องต้อง
ต้อง
ที่มา
ตรงตรงมีที่มา
รู้ที่มาที่ไปครับ
และต้องเป็นเลี้ยงอินทรีย์ด้วยเนาะ
อืมไปเดี๋ยวพาพาพี่เดี๋ยว
ใช่ครับ นั่นแหละครับผม
อ่ะอันนี้อันนี้แกบดำอันนี้มูล
นี่แกลบดำ
แกบดำมูลสัตว์แกลบ
สัตว์อันนั้นคือ
แกลบแกลบดิบ
อ่าแกลบ
สามอย่าง
อันนี้มูลสัตว์
อันนั้นจากอ่านั่นจากโรงโรงเอ่อโรงไฟฟ้า
อืม
ใบไม้ ใบไม้นี่เยอะแยะเนาะ
นั่นแหละครับผม
ตอนนี้แล้วก็
ทีนี้ก็ตอนนี้ก็เอาเมื่อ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 เสบียงพร้อม เมื่อ
ทุกอย่าง
เมื่อพลังทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เข้าไปสู่ในเรื่องของ พิสูจน์ได้ว่าจากเหล่านี้มันมันก็จะมีพวกต้นไม้ที่เราใช้จากผลิตภัณฑ์ที่เราเตรียมทั้งหมดเนี่ย
ได้ครับ
เมื่อเตรียมทุกอย่างแล้วเป็นคลังสมองคลังอาวุธแล้วเนี่ยเรารอจริงไหมที่คลังกุ้งกับพูดเนี่ยท่านก็ต้องไปดูว่าใช้ได้จริงกับที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
นะครับผม
นี่เฉพาะตัวอย่างแค่เรื่องพืชอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เกี่ยวกับกับเรื่องสัตว์ด้วยนะเนี่ย
สด
นะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยเนี่ย
นี่ครับก็อย่างแกลบดำเนี้ยก็ต้องมาทำให้มันเก่าก่อนนะครับ
เยอะ
ใช้แกลบดำเอ่อแกลบแกลบดิบเนี้ยเราต้องมาทำให้มันเก่าใช้ขี้วัวผสมอ่าแล้วก็น้ำหมักเอ่อมีน้ำหมักเจ้าปลวกน้ำหมักปลากากน้ำตาล
ทำให้มันเก่า
เราใส่แล้วก็เราก็ราดรสมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ตัวอย่าง ถ้าเรา
อันนี้อันนี้อันนี้เราจะเป็นไปไว้เป็นหัวเชื้อหรือว่าเราจะลงของเราเอง
เอาไว้เราทำเป็นอินทรีย์วัตถุหมักดิน
อืม
อ่าไว้หมักดิน
อืม
อ่าเอาไว้หมักพวกหมักดินหรือทำปุ๋ยหมักก็ได้ฮะเป็นอินทรีย์วัตถุไว้ใส่ในดินนะฮะ
โอ้ อืม
กับอย่างสมมติว่าดินหนึ่งส่วนอันนี้ก็สามส่วน
ครับ
อ่าก็พวก
ก็คือขยายต่อได้อีกเยอะ
ปุ๋ย อ่า ครับผมถ้าเราจะปลูกผักแล้วก็เอาพวกที่ในไนโตรเจนก็มีพวก เอ่ออย่างลำอย่างเงี้ยพวกลำมาผสม นะครับเนี่ยเป็นแกลบเราต้องทำมันเก่าก่อนถ้าเราเอาแบบนั้นไปลงเลย
อืม
ไม่ได้ผักก็จะไม่โต นะครับ มันที่เขาบอกว่ามันเค็มมันเค็มมันไม่ได้เค็มครับเพราะว่ามันจะ ดึงสารอาหาร
อันนี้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 กุ้งเอาไว้ใช้เองหรือว่าเราจำหน่ายครับใช้เองเนาะอืม
ทุกอย่าง เอาไว้ใช้เองครับผม ผมเราไม่ใช้ลงผักแหลงนี้ทั้งหมด
อืมใช้เอง
เองครับผม
อืมใช้เอง
นี่ครับ ดู อันนี้ทำผสมแล้วครับอันนี้หมักไว้แล้วหมักแล้วครับเตรียมลงดินได้
อันนี้อันนี้พร้อมใช้ได้ อืมพร้อมพร้อมไปผสมกับดินได้งั้นเถอะ ไม่พอไม่พอ
ขี้แดดนาเกลือใครเคยรู้ใครเห็นไหม
ฮะ
ขี้แดดนาเกลือ
คือใบเหรอ
ไม่ใช่ขี้แดดนาเกลือหมายถึง
ดินเนี่ย
สาหร่ายที่มันคือที่มันขึ้นกับนาเกลือ
อะไร
อันนี้
สิ่งเดียวกัน
ครับอันนี้ก็เป็นโพแทสเซียม เอาง่ายคือถ้าเราหมักผมไปซื้อมาจากสมุทรสาครมาเตรียมไว้ไว้ผมไว้ใส่ต้นมะพร้าว ถ้าไปหมักมันจะทำอันนี้ตัวเนี้ยจะทำให้น้ำมะพร้าวมันหวาน เขาพูดว่าที่ไหนไม่หวานหาพวกนี้มาหมักมาทำใส่ด้วยมันจะหวาน
อ๋อ
น้ำมะพร้าวจะหวานไม่ว่ากล้วยของเราจะหวานจะหวานอร่อย
อืมนี่ว่ามะพร้าวมะพร้าวแม่กลองหรือว่ามะพร้าวสมุทรสงครามอ่ะเออนี่
ครับ ครับขี้แดดนาเกลือ
นี่นี่
ที่บ้านปลูกมะพร้าวไหมคะในอำเภอ
เนี่ย
ที่บ้านปลูกไม่ขึ้นเลยมะพร้าว
แต่แต่ถ้าเวลาเวลาเขาโดนน้ำเขาจะเหม็น
ที่บ้าน ที่บ้านไร่นครไร่ไร่นครสวรรค์มีแต่เขา
โดนวันนี้เลยเขา
ไปที่โรงพยาบาลที่มีเยอะ
ผมเคยไปทำอยู่หนองบัวผมล้ม
ที่อยู่ในถุงอ่ะอันนี้เรียกอะไร
อันนี้ green cos ครับ
ฮะ
green cos
เป็นเป็นพืชของประเทศไหน
อ่า green cos เป็นสลัด เป็นสลัดอ่าเป็นสลัดผัก อ่าเป็นที่เอ่อผมสั่งมาในประเทศไทยเรานี่แหละ
เมื่อกี้ถุงถุงที่อยู่ใส่เนี่ยถุงเท่าไหร่นะ
สั่งมา ใช่ใช่อันนั้นเหรออันนั้นผมไว้ไว้ให้เหลือคนที่จะมานี่แหละผมเตรียมไว้เตรียม้ไว้ให้เอาไปกิน
อ่า โอ เอาไว้ให้เขาทำไมอ่ะ
นะผมเอาไว้ให้กินกันเอาไปกินกัน
โอ้
เอาไปให้กินกัน อันนี้ green cos อันนี้ green cos red cos ครับ red cos อันนี้ปุ๋ยขี้ไก่ผมเอาคือผมทำปุ๋ยหมักไม่ทันผมก็เลยต้องใช้ตัวนี้นี้ร่วมด้วย
เออ เดี๋ยวต้อง เนี่ยห่วงว่าถ้าเกิดเจอฝนอย่างเงี้ยมันจะมันจะ
เป็นหมักเลย ใช่ครับผม
มันมีผลกันนะผมว่านะ
มีผลกับโรคเชื้อรา
คล้ายๆกับว่ามันสำลักน้ำฝนนะ
ใช่
แล้วเชื้อรามันก็เชื้อเออ
เราต้อง
อืม
เราต้องเร่งเร่งเราต้อง ดูดูแลให้เหนื่อยกว่าเรา
ที่จริงพืชอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นพืชหนาวเนาะใช่ไหม
ครับผม หนาว
ก็ก็เหมือนที่เราไปทำเขาค้อตาม
แต่แต่ถ้าทำ
ตามที่มี ที่มีเขามีอะไรเนาะ
แต่ถ้ามี แต่ถ้ามีโรงเรือนมีโรงเรือนดีๆอ่ะ
ผู้ราคาดี แต่ถ้าทำได้ได้หน้านี้จะจะราคาดีเพราะว่ามันขาดตลาด
โอเคเลยนะครับ
คือผู้ช่วยบอกเปิดพัดลมให้
อืม
ถ้าทำโรงเรือนจะดีมากๆเลยผมตอนตัวนี้ผมเป็นพริกจินดา เป็นพริกไทยที่เผ็ดอร่อย
จินดาเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากอืม
พอดีเป็นเผ็ดที่เป็นเผ็ดอร่อย
ปลูกยากหน้าฝนนะพี่เนาะ
ปลูกปลูกหญ้าครับเนี่ยผมก็เริ่มขึ้นแปลงใหม่อะไรใหม่ให้มันได้ ห้าวันเองนะอันเนี้ย
โอ้โหสุดๆอันนี้อันนี้จินดาใช่ไหมจินดาไหม
ที่ผมทำผมเร่งกระตุ้นมันห้าวันเนี่ย ก่อนมันต้นยังเล็กๆอยู่เลย อันนี้พริกจินดาครับ
แม่แม่แม่เนี่ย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 จินดาเหมือนกันนะ
ใช่ เป็นน้ำหมักกับปุ๋ยขี้ไก่แล้วปุ๋ยขี้ไก่แล้วผมก็อัดด้วยน้ำหมัก
เนี่ย
น้ำหมักผลไม้ใช่ไหมคะ
เขียวสวยนะ
น้ำหมักไอ้ขี้ปลาเรานี่ฮะ
สวย นี่โดยหลักเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อพริกของคุณ
เนาะพี่หยัดเนาะสมัยก่อนถ้าเห็นอย่างนี้เราคิดว่าใส่เคมีเนี่ยเราเราคิดว่าใส่ยูเรียนะเนี่ย
เรื่องนัว
แต่อันนี้คือนี่คืออินทรีย์แท้ๆเนี่ย
อันนี้
เนี่ย
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงเลยเนี่ย
นี่ครับ
ดูอย่างไรที่รู้อินทรีย์ครับจะบอกให้ นะครับต้นมันจะแข็งแรงมาก นะ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าลมมาฝนมาถ้าเป็นเป็นเรื่องของไอ้นี่ทั่วไปพริกทั่วไปเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยล้มได้แต่สิ่งที่เกิดจากอินทรีย์มันจะมาโดยธรรมชาติของมันจะแข็งแรงเหมือนข้าวต้นข้าวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฝนตกหนักๆมาก็ไม่ล้มเลยนาดเพราะว่าเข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 าแข็งแรงอ่ะอินทรีย์อ่ะอืมเขาแข็งแรง
ใช่ เขาประคองแข็งแรง เขาเอง
นี่อธิบายง่าย
ถ้าถ้าคนหลายคนมีใจร้อนก็ไม่ไหวแล้ว
ๆไม่ได้คนใจร้อนไม่ได้เลยมันจะต้อง
ไม่ไหว ถ้าถ้าเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นบอกไม่ไหวแล้วใจร้อนใส่เอา
เออ ไอ้นี่บอกเอ้ยไม่ไหวแล้วกูใส่ยูเรียเลย
ยูเรียใส่แม่งเลย อันนั้นนั้นผมเด็ดยอดออกตอนนี้นี่ครับมาดูมันเริ่มแตกไปแตกเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว
อืมเออไม่ได้ละเออ เออ
เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
มันเริ่มแตกใบอ่อนแล้วมันเริ่มแตกใบอ่อนแล้วเนี่ยเนี่ยพวกอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยมันเริ่มแตกใบอ่อนแล้วเนี่ยมันเริ่มแตกใบอ่อนออกมาหมดแล้ว
เออ อืม ใช่มันแข็งแรงหมอแข็งแรงแข็งแรง
ใช่ครับ และจะเป็น แล้วมันจะแตกต่างนะ
อืม
แตกต่างจากเคมีตรงนี้มันกินแล้วเผ็ดแล้วมันจะมันอร่อยอ่ะ
อืม
มันตับเผ็ดอร่อยมากเอาต่างต่างมากเผ็ดอร่อยมากต่างต่างมากต่างมาก
อืม
หลังนี้ผมต้องรอนี่ก็เป็นเรดเรดคอร์ส
เล็กทอสอันนี้ก็อยู่ในสกุลสลัดหมดมั้งเนาะ
ตรูนสลัดนะตรูนสลัด
อืมสลัด
ผมพยายามจะปลูกอะไรหลายๆอย่าง
อันนี้
เนี่ยเนี่ย
ให้มัน
สังฆทานใช่ไหม
ออก
เหลือเหลือเหลือ
อันนี้เร่ง
อันนี้อันนี้ลูกเนี่ยเนี่ยเกิดลูกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ๆเห็นไหม
อันนี้เป็นพริกอินทรีย์นะไม่ใช่เราเอาไม่ใช่เอาลูกมาติดนะนี่เรื่องจริงเลยเนี่ยนี่ของแท้เนี่ย
อันนี้เด็ด เด็ดกินได้เลย
เนี่ยเขียว
ไม่ต้องไปกลัว
อันนี้ถ้าเราไปกินกับพวกปลาร้าสับปลาร้าบองมันจะเผ็ดแบบพอดีเลยอร่อยมากเนาะ
ใช่ครับอร่อยเผ็ดอร่อยครับ
มันจะกรอบมามันจะกรอบกับทั่วไป
ที่ที่กรุงเทพที่ผมเอาไปส่ง
เนี่ย
ให้เขาบอกบอกเขารอจองคิวกันเต็มเลยเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยจริงๆแล้วก็
อ่ะนี่ออกหมดแล้วออกนะออกออกหมดแล้วนะออกหมดแล้วนะออกออกหมดแล้วนะนี่นะขึ้นหมดแล้วนะ
อ้อยดำอ้อยสุขภาพเคยเห็นว่าอ้อยดำ พันอันนี้ผมสองอาทิตย์เองนะ
ฮะ
ผมอัดน้ำหมักกับปุ๋ยหมักเข้าไป
แล้วแล้วแล้วตัวนี้เราเอามาได้ตัวนี้ตัวนี้เราเอามาจากไหน
โหพุ่ง
ตัวตัวพันธุ์มันเนี่ย
แบ่งปันจากพี่สุสายที่เกษตรที่บัวใหญ่โคราช
ไม่แล้วเราไปไปเจองานแกใช่ไหมเจอกันหรือยังไงหรือว่าเป็นกลุ่มกับเราอยู่แล้ว
ผมขอแบ่งปันเข้ามา ใช่ ครับผมแกเป็นกลุ่มฮะเป็นกลุ่มกันอยู่เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยกัน
แล้ว อันนี้เราประโยชน์มันคือ
นะผมไปขอ ต่อต้านมูลอิสระเราคือสุขภาพอ่ะ
สุขภาพ
ดีนี่อะไรผมก็หลายอย่างเหมือนกัน
ต้มได้ไหมต้มน้ำกินได้ไหม
อ้อยดำเนี่ยได้ครับคั้นน้ำต้มแล้วทำน้ำ
อืม เออ เออเออสุขภาพ
น้ำมันเขามันอ้อยดำอ่า
แสดงว่าของดำดีหมดทุกอย่าง
ครับนี่ครับอันนี้อินทผลัม
ไอ้ ไก่ดำก็อร่อยดังเนาะไก่ภูพานไก่ต่างๆเนาะ
ไก่อร่อยใช่ใช่ เมื่อก่อนผมเลี้ยงไก่ดำอ่ะล้มเลย
เออเนี่ยเนี่ย
เสียดายมาก อันเนี้ยผักตัวเนี้ย ใครใครจะเด็ดไปปลูกก็ได้นะเอาไปติดครัวเรือนยิ่งดี
watercress เหรอ
watercress เป็นผักที่ดีมาก
เออ watercress สุดยอดเนี่ย
เขาเรียกเป็นราชินีผัก
นี่ นี่คุณค่าผู้ช่วยเนี่ยเด็ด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 ไปปลูกที่บ้านเลยเนี่ยเด็ดไปเลย
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น คลอโรฟิล เด็ดปลูกได้เลย
อ่ะจริงๆ watercress ที่กินสลัดดังๆตามตามโรงแรมห้าดาวอ่ะเนี่ย
เป็นคลอโรฟิลไปติดบ้าน ไว้กินลาบกินก้อยได้ เอาเด็ดไปปลูกเลย ไปเสียบเสียบเสียบ
เออไปจิ้มเลยเนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย เด็ดอย่างเงี้ยไปจิ้มเลยเนี่ยเนี่ยเด็ดอย่างเงี้ยไปเนี่ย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 
เด็ด อินทผลัม
เนี่ยแล้วไปจิ้มที่บ้านเราเอาถือไปจิ้มที่บ้านเราเนี่ยเด็ดไปจิ้มเด็ดไปเด็ดไปเชื่อผมที่
อินทผลัม เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปกิน
เขาเออเด็ดไปปลูก เออมีกระถางมาปลูก
ใช่กินน้ำพริกผัดน้ำมันหอยกินกับลาบกับก้อยอะไรก็อร่อย
เนี่ย สลัด อร่อยมาก watercress นี่เป็นสุดยอด
อร่อยเป็นราชินีผักเป็นผัก
อืม
ที่แบบอยู่อยู่ในตระกูลสลัด
ไอ้ ไม่ใช่บ้านผมปลูกเต็มจริงนะไม่ใช่ถามคุณนายผมดิ
อยู่ในตระกูลสลัดเหมือนกัน
คือคือคืออย่างนี้เวลาเราตรงไหนเราไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่มีน้ำรดนะเราเราเราล้างหน้าเช้าตรงไหนเราก็ล้างหน้ารถเลย
แป๊บเดียวมันก็
คือคือเขาเรียกว่า water แปลว่าน้ำเออเสร็จปุ๊บเนี่ยเราล้างหน้าล้างตาตรงไหนก็นั่นนั่นเนี่ยอย่าไปบอกว่าไม่มีน้ำรดมันเออขึ้นแบบแบบเนี่ยเรื่องจริงสลัดเนี่ยสลัดที่เขาสลัดดังๆที่เวลาขึ้นโรงแรมห้าดาวสิบดาวนี่เนี่ยสลัดเนี่ย
ใช่เราจะเกินผักน้ำ ไอ้โกบออกไป บัวแดง
เขาเรียกผักสลัดอันนี้
นายครับบัวแดง
เออ อืมบัวแดง
บัวแดงบัวแดง
บัวแดง
อันนี้ปลูกเอาไปกินแต่มันมีสิบถังเริ่มย่อยๆไปหมดแล้วเหลือเนี่ยเหลือแค่นี้
เนี่ยบัวแดงเขียวหวังที่เราอยู่นั่นใช่ไหมที่เราออกมากินในน้ำพริกใช่ไหม
ไหม ใช่
อืม อืมเดี๋ยวกินน้ำพริก
เอาไปกินแล้วกินเองไม่คนเลย
กินน้ำพริกโรงพยาบาลจองหมดแล้ว เนี่ยตะไคร้โรงพยาบาลจองหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
ตะไคร้
เนี่ยเนี่ยที่แพทย์แผนไทยอ่ะ
อันนี้ พี จี พี อาร์ อันนี้สำหรับนักข้าวสำหรับถ้าเราสามารถที่เขาคุยกับ
เออ
กรมวิชาการเกษตรได้ขอ
เนี่ย
ขอเขานะทำเองได้
ขอบคุณมากนี่คือ
อันนี้ตัวปลดปล่อยฟอสฟอรัส
คนเราต้องอยู่ครับเนี่ยอยู่ชีวิตนี่คือชีวิตคนเราเนี่ยเราเราพวกเรานี่เกิดจากดินนะ
พี อาร์
นี่คือนี่คือ นี่คือดินที่มาสู่ร่างกายเราเนี่ยเนี่ยน่ะ
ครับ อันนี้ไปคลุกกับ
อุณหภูมิเขาเรียกว่าธาตุทั้งสี่อ่ะเนี่ยเนี่ยเรามาอยู่ที่ธาตุธาตุทั้งสี่เจอฝนเจอน้ำ
พวกเม็ดพันธุ์พืชมันจะช่วยเร่งรากให้รากมากขึ้น และ พืชสามารถที่จะหากิน
เจอดิน เจอแร่ธาตุอย่างเนี้ยเนี่ยคนเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะมีความสุข
หาเอ่อ สาร พบหาอาหารได้มากขึ้น
อืม
เร่งกันปล่อย ตัวสีแดงนี่เป็นตัวปลดปล่อยไอ้ ฟอสเฟตในดินเพราะฟอสเฟตในดินมันมีอยู่แล้วอ่าพอเราใส่ไปปุ๊บมันก็จะปลดปล่อยตัวนี้ออกมา
เอ๊ะกุ้งขออนุญาตนั่งนั่งได้ไหม
ยอด นั่งได้เลยครับผมโอ้นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับท่านนาย
ข้าวเปลือกเนี่ย ได้กี่ไร่
อันนี้เหรอ
ถึงไร่ไหม
ข้าวต้องดูเนี่ยผมนั่นผมใช้ข้าวอยู่ ยี่ยี่สิบกิโลอ่ะยี่สิบห้ากิโลอ่ะถุงเนี่ยผมก็เทนี่คลุกเลย
ยี่สิบกิโล
คลุกไม่ทันใช่ไหม
ใช่คลุกเม็ดพันธุ์เลย
ยี่สิบห้ากิโลนี่ได้กี่ไร่
เม็ดพันธุ์เลย
ทุกคนวันนะยี่ห้า
ไร่เดียว
หนึ่งได้
อันนี้ถุงถุงนี่กี่บาท
แต่ถ้า ถุงนี้นะเจ็ดเจ็ดสิบอันนี้ผมซื้อมาเจ็ดสิบกว่าบาท
อืมเจ็ดสิบบาท
ผมซื้อมาจากทางทีมงานใช่ใช่จากกรมชักน้ำให้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ทาง
อืมเป็นราคาไปแล้ว
เอกชนเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปไม่ทำ
แสดงว่ากองวิชาการเรานี่ก็เก่งนะแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีสตังค์พอที่จะ
แต่ถ้า เรา
หลวงเราไม่มีพอที่จะให้กับจริงๆนะ
บางครั้งเรา
ท้ายเราก็ต้องไปเสร็จเขาจบ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ทุนทุนระบบทุนก็ใครมี
ทุกตัวทุกอย่างอ่ะ
มือสมองเอามันสมองของพี่หยัดไป
ใช่ครับ
พี่หยัดเรียนเก่งมากนะเคยรู้ประวัติแกเรียนไว้ตอนนี้เนี่ยนะ
<laughs>
แต่ว่าไอ้แกแกไม่มีทุนเนี่ยทางนี้เอาไปหมดเลยดึงไปเนี่ย
นะครับเนี่ยอันนี้ก็ถ้าจะไปก็คลุกกับดินเพาะดินเพาะ แล้วก็
แต่เก่งไม่ใช่
หยอดเม็ดผัก จะโตเร็ว หยอดผักเราจะลดการใช้ปุ๋ยอะไร ให้ดี
โอ้ยขอบคุณมาก เรามาถึงจุดนี้แล้วปลานี่มีปลาไม่บ่อเนี่ย
โอ้เยอะครับ
เป็นปลาอินทรีย์ไหม
ปลานี้ผมให้อาหารแค่มื้อเดียวพวกนั้นให้มันหากินเอง
อ่ะนั่นแหละอาหารอาหารนี่ไม่อินทรีย์
อาหารผมใช้หัวอาหารไม่สิ
หัวอาหารนี่ไม่อินทรีย์แล้วเนี่ย
ไม่สิ
ดังนั้นน้ำเนี่ยมันก็จะไหลไปสู่ตรงนู้นมันจะมันจะอินทรีย์ไหมนั่น
เพราะว่าเราต้องใช้ แต่ทีนี้ ผมยังไม่ได้ พาไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะมีแหนแดงผมจะลดการให้อาหาร
เนี่ย
ยังไม่เดินทั่วเลย
หัวอาหารลงค่อยใช้แหนแดง
อืม
ไปแล้วเรือตรงนั้นยังไม่เดินไป
เนี่ย
ครับฝั่งนู้นไหม
ไปค่ะ
มันแฉะอยู่ครับลองดู
เดินอ้อม